สวัสดีครับ วันนี้พอพ.TV นะครับ ได้เดินทางมาที่วัดก้านเหลือง มากราบพระคุณเจ้านะฮะพระครูอุดม สังฆกิจนะครับ แล้วก็ มาเยี่ยมมาสอบถามเรื่อง มหาเจดีย์ที่วัดก้านเหลืองว่า ทำไมถึงออกมาเป็นรูปคล้ายๆทรงมัสยิดนะครับ และวันนี้ก็พอพ.TV ได้เดินทางมาเพื่อที่จะ ได้ชี้แจงให้พี่น้องชาวไทยที่ไม่สบายใจในการผ่านมาผ่านไปได้เห็น รูปทรงของ พระธาตุนะครับ แล้วก็ได้มา เยี่ยมเยียนท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน วันนี้มาพร้อมคุณลุงประพันธ์แล้วก็คุณลุงด้วยนะครับ ก็ สักครู่นะฮะเดี๋ยวผมจะได้เรียนให้ทราบว่า ก็ได้สอบถามช่าง วินัยรอบรู้นะครับช่างวินัยรอบรู้บอกว่าเป็นศิลปะของ อินเดียเนปาลแล้วก็ไทยผสมกัน ไม่ใช่เป็นรูปทรงเหมือนกับ มัสยิดตามที่เข้าใจนะฮะ แล้วก็ ผมในฐานะที่ว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีความรักชาติในศาสนามหากษัตริย์ ก็ได้ทราบว่า เป็นศิลปะของสามประเทศ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกตา นะฮะก็ได้รับความยืนยันจากพระครูท่านเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็คุณลุง นะครับ
ไวยาวัจกร
ครับวิยาวัชกรนะครับ มีอะไรพูดได้นะครับ อ่ะพูดเลยครับคุณลุง
ผม ไม่มี
เชิญครับเชิญครับ คุณลุงครับว่าไงครับ เชิญครับ
ไม่รู้ประเด็น
คือ ช่างเขาออกแบบมานี่มันก็ไทยชาวบ้านพวกคณะชาวบ้านกรรมการเห็นดีว่ามันสวย
อืม
ก็เลยเอาไม่ได้เกี่ยวกับพวกมัสยิดจะยศอะไรคือเราไม่เคยเห็นมัสยิดนะครับผม แล้วก็ดูตามรูปแบบที่เขาออกมาแล้วก็สร้างไปแต่เมื่อ พวกท่านมาเห็นว่าเหมือนมัสยิดอันนี้เราก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่ลวดลายมันก็ยังไม่เสร็จ คือเดี๋ยวนี้มันเพียงแต่เป็นโครงสร้างลวดลายมันก็จะมีออกมาอีกต่างหาก จะมี ไม่เป็นเหมือนอย่างนี้พอติดลวดลายเข้าไปมันก็อาจจะแตกต่างไปกว่านี้อยู่
ก็ใช่
ครับผม
นะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ขอให้แนะนำด้วย
ครับ
อันไหนมันเหมือนมัสยิดก็จะดัดแปลงได้ยังไงก็ขอให้คณะท่านแนะนำนะครับ
ครับครับคุณลุงอะไรครับคุณลุงอะไรครับ
อันนี้ คุณประทวนสมบัติครับผม
คุณลุงประทวนสมวันนะครับครับขอบพระคุณมากครับครับก็
ครับ ครับให้ท่านแนะนำด้วยอันไหนมันเหมือนมัสยิดให้แก้ไขไปยังไงก็ขอให้แนะนำช่างเขา
ครับ ครับขอบคุณมากครับทีนี้
เพื่อจะได้สบายใจทั้งชาวพุทธชาวมัสลิม
ครับผมครับโอเคครับครับ ท่านอาจารย์ครับ อาจารย์ลองให้ความคิดเห็นนิดสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ
ก็เจริญพรโยม
คือเฮาก็บ่ได้มองไปไกลปานนั้น
เพราะว่าการสร้างมหาเจดีย์นี่ก็
ความหมายของเฮาน่ะนะ เฮาก็ว่าแต่มันงาม
เพียงแต่เป็นรูปร่างยังไม่เสร็จสิ้น
เฮาเก่า
ก็ยัง มีแต่โครงสร้าง ใครผ่านไปผ่านมาก็มองมองเพลินๆอยู่ ก็ยังไม่เสร็จยังไม่ติดลาย เพราะว่า สร้างเจดีย์นี่มันต้องมีลายมันยังไม่เสร็จ ก็คล้ายๆกับว่ามันยังเป็น
ครับผม
สิ่งอื่นแปลกปลอมเข้ามาอยู่ ก็มีคนต้วงติงมาอะไรมาติมาติงนะก็มาตรวจสอบก็จะได้รู้ว่ายังไม่ติดลายนะ
ครับกราบกราบกราบ
ติดลายก่อน
กราบ
ยังไม่เสร็จ
กราบนมัสการพระอาจารย์เดี๋ยวสักครู่ผมขอถ่ายรูป พระเจดีย์สักครู่นะอาจารย์นะ
ได้เจดีย์ด้วย
ครับ ครับขออนุญาตนิดนะครับ ก็อยู่วัดก้านเหลืองนะครับ ทางเราก็จะได้เรียนให้ทราบสำหรับพี่น้องชาวไทยที่ไม่สบายใจเห็นสวดทรง นะครับ ก็เลย เป็นอะไรที่สวยแล้วก็ อาจจะแปลกหูแปลกตานะครับ เป็นศิลปะระหว่างไทยอินเดียเนปาลนะครับ องค์พระธาตุเป็นองค์พระธาตุที่สวยงามมาก แล้วก็มี ประตูรั้วรอบขอบชิด รอให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะได้ ถ่ายรูป ให้ได้ดูว่าโอเค การสร้างมันเป็นลักษณะอย่างไร ครับก็ ขอขอบพระคุณมากครับ พอพ.TV ครับ รายงานให้พี่น้องชาวไทยที่ไม่สบายใจได้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับ พระมหาเจดีย์ของวัดก้านเหลืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ